ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ ลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับหลายโรงงานมาก
ครับ
เพื่อที่จะไปดูในเรื่องของแนวทางในการสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในโรงงานต่างๆนะฮะในลักษณะ Bubble Seal
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับโดยไปที่โรงงานคากิลมีดนะฮะอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาทีมปฏิบัติการศูนย์ควบคุมโรคที่ 9 ได้นำคำแนะนำนะฮะการปฏิบัติตัวในระบบ Bubble and Seal นะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด
อืม
-19 โดยมีข้อแนะนำนะฮะดังนี้ฮะ
ข้อที่1นะท่านผู้ชมครับแยกพื้นที่กันให้ขาดระหว่างพนักงานคากิลและพนักงานของโรงแรมฮะ ข้อที่2ครับการซื้อสินค้าในโรงแรมขอให้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันและกำหนดเวลา 20 นาฬิกาทุกคนต้องเข้าห้องพักครับ ข้อที่3พนักงานขับรถรับส่งพนักงานต้องอยู่ในความดูแลของหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ข้อที่4มีการตรวจ ATK สำหรับพนักงานโรงแรมที่ยังไม่ได้ตรวจโดยใช้ชุดตรวจของบริษัทครับ
โดยในวันนี้นะครับก็จะเริ่มนับเป็นวันแรกของการทำระบบ Bubble and Seal นะฮะ โดยจะทำการตรวจโรงแรมที่พัก 10 แห่ง
อืม
นะฮะที่ท่านผู้ว่าวันนี้ท่านก็ได้มอบหมายนะท่านผู้ว่ากอบชัยบุรณะท่านได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าจรัสชัยโชคเรืองสกุล จัดประชุมติดตามมาตรการควบคุมโรคกรณีพบการระบาดของโรคโควิด -19 เป็นจำนวนมากในกลุ่มโรงงานนะฮะ และได้กำหนดมาตรการปฏิบัติการป้องกันควบคุมการระบาดให้กับผู้บริหารบริษัท ปฏิบัติตามแนวทาง Bubble and Seal โดยเคร่งครัดครับ
อืม
ก็คือ 4 ข้อเนี่ย
ครับ
นะฮะแน่นอนแหละว่า โรงงานเนี่ยนะครับถ้ามีพนักงานติดเชื้อโควิด -19 นะครับ
อืม
ถ้าจะให้ปิดโรงงาน นะครับเขาก็อาจจะมีผลกระทบทางด้านธุรกิจด้านเศรษฐกิจด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะทางรัฐบาลทางสบคส่วนกลางก็เลยมีแนวทางว่าโอเคละถ้าโรงงานติดเชื้อ
ก็เป็นไปได้อืม ครับ อืม
พนักงานในโรงงานติดเชื้อให้ กักตัวพนักงานในโรงงาน
ครับ
ที่เรียกว่า Bubble and Seal
อืม
นะฮะอย่าให้พนักงานออกมา
ใช่
แต่ถ้าโรงงานไม่มีความพร้อมก็สามารถที่จะประสานโรงแรม
ครับ
แต่การประสานเนี่ยเริ่มต้นควรที่จะแจ้งสาธารณสุข
อืม
แจ้งเจ้าของพื้นที่ก็คือทางเทศบาลทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่ทำกันเองเพราะทำกันเองปุ๊บมันก็เป็นลักษณะแบบนี้
อันนี้สำคัญนะ ครับ อืม
อย่างมาจากดาราติดแล้ว11 คนพนักงานโรงแรม
อ่า อ่า
นะฮะซึ่งมีโรงแรมต่างๆที่ โรงงานเนี่ย
ครับ
มาจ้าง
อ่า
มาให้เป็นที่พักของพนักงานของตนเองเช้ามารับเย็นมาส่ง
ใช่ครับ อืม
ท่านผู้ว่าท่านก็เลยมี4ข้อ
ครับ
นะฮะ4ข้อที่ท่านคุณปรินทร์ว่ามานะฮะก็คือว่า กัก
อืม
พนักงานโรงแรมกับพนักงานโรงงานออกจากกันอย่าไปสัมผัสกัน
ถูกต้อง ครับ
นะฮะการชำระเงินเมื่อสักครู่นี้เห็น อาหารใช่ไหมฮะจัดเตรียมสำหรับอาหารเย็นนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ให้ชำระเงินผ่านแอปแล้วก็ 2 ทุ่มเนี่ยต้องอยู่แต่ในห้อง
อืม
ไม่ใช่ออกมาเป็นบ้านออกมา
ไม่ใช่ออกไปซื้อไหนออกไปเดินเล่นห้ามเลยนะ
โอ้อยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอกมันไม่ได้เลยนะฮะ
อ่า
แล้วก็พนักงานขับรถสำคัญที่สุด
ครับ
ต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ
กับ โรงงานหรือในที่นี้ก็บอกว่าหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าชุมชน
อืม ครับ
นะฮะแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยการตรวจ ATK ถือว่าสำคัญที่สุด
ครับ
การตรวจเชิงรุก ATK ที่สามารถตรวจได้เนี่ย
ครับ
โรงงานเขาตรวจให้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ต้องตรวจให้พนักงานโรงแรมด้วย
อืม
นะครับ
อ่า